โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมเก้าง่ายนายซี่ แล้ววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ MIKU สาวผมเขียวที่มาพร้อมกับลิขสิทธิ์ เธอมีอายุ 16 ปี เพลงครั้งแรกที่ปล่อยมาที่ 31 สิงหาคม 2007 ผมขอเรียกเธอว่าเธอเป็นเผ่าโวคาลอย ถ้าจะเข้าใจง่ายๆ ให้ทุกคนหลับตา นึกถึงซิริเวอร์ชั่นมุ้งมิ้ง เสียงเพราะน่ารัก ประมาณนั้นแหละครับ <laughs> ต้นฉบับเสียงของมิกุ ดัดแปลงมาจากเสียงของฟูจิตะ ซากิ หาฟังได้ใน YouTube เมื่อ 10 ปีก่อน เผ่าโวคาลอยมีอิทธิพลมากในวงการเพลงของญี่ปุ่นครับ นักร้องทั่วไปไม่สามารถต้านทานของเผ่าโวคาลอยได้เลย เพราะเนื่องจากด้วยเสียงของระดับพระเจ้าแม้แต่ rap god ยังต้องชิดซ้าย ก็เพราะว่าพวกเธอคือ AI ยังไงล่ะ เอาล่ะ มาถึงความลับหลักกันเลยดีกว่า ว่าทำไมเธอถึงเกี่ยวพันกับเกม Friday Night ได้ล่ะ ย้อนกลับไปในช่วง week 5 ด่าน The Mall ที่ตัวเอกสู้กับพ่อตาและแม่ยาย ถ้าเกิดเราได้มองขึ้นไปข้างบน เราจะเห็นสาวน้อยผม twintail ยืนยิ้มใกล้กับเลมอนดีมอน ไม่ว่าใครหรือแม้แต่ผมเองก็ต้องฟันธงเป็นเสียงเดียวกัน ว่านั่นน่ะคือมิกุ สาวโวคาลอยในตำนาน ได้กลับมาแล้ว ประกอบกับมี mod มิกุที่ปล่อยออกมาโดย account ที่ใช้ชื่อว่า e d l ที่ปล่อยมาเมื่อ 2 เดือนและ 6 วันที่ผ่านมา มันทำให้สมองของผมเกิดแกะเชื่อมโยงขึ้น สาวน้อยผมเขียวอายุ 16 กับหนุ่มร่างเด็กอายุ 20 หรือว่าเธอจะได้พบกับพี่ชายที่พลัดพราก boyfriend ที่อายุป่านนี้ยังพูดภาษาคนไม่ได้ แต่ถ้ามองมุมกลับก็เป็นแง่ดี คิดตามสิครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเขาร้องเป็นภาษาคนเมื่อไหร่ เกมนี้อาจจะติดลิขสิทธิ์กันทั่วหน้า <laughs> ถ้ามิคุและ boyfriend ร้องคู่กันเมื่อไหร่ ลิขสิทธิ์จะมาทันทีตั้งแต่1วินาทีแรก แต่ผมก็อยากให้ทั้งคู่ร้องด้วยกันนะ เท่ดี ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสาวผมเขียวมิกุ แล้วเมื่อ 10 ปีที่แล้วทุกคนทำอะไรกันอยู่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยอ่ะ เกือบลืม ผมมี TikTok ด้วยนะทุกคน เอาละมาชนหมัดกันก่อน ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า bye